กราบสวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะ ก็วันนี้นะครับอยู่กับเกม New MiniBattle เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดนะครับผมนะสำหรับคนที่ ไม่รู้นะครับผมนะก็เป็นโค้ดของ GM นะครับที่ซึ่งมีมาในกิจกรรมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ก็ ดูชื่อหรือเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะใช้ได้ถึง กิจกรรมไหนก็น่าจะสิ้นสุดในกิจกรรมนี้แหละนะครับก็มาช่องสุดท้ายเนาะ จะซ่องอีกแล้ว อันนี้ผมก๊อปมาแล้วนะครับ แล้วก็วางไปแบบนี้เลยนะครับผมนะID ไหนก็จะใส่ได้แค่1ครั้งนะครับตัวละครไหนสมมุติว่าตัวละครเรามี3ตัวละครหรือ 4-5 ตัวละครเนี่ยก็เปลี่ยนตัวละครแล้วก็ไปใส่ได้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมมันก็จะได้ของรางวัลมานะครับเป็นแค่ กล่องรหัสเลขมานะครับก็เอาไว้เปิดรหัสตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรา ก็ไปเปิดนะครับ เปิดเพื่อที่จะได้รับตัวเลขมานะครับแล้วเราก็เอามาแลกกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ก็ดูไม่ทันเหมือนกันว่าได้อะไรมาเดี๋ยวไปดูก่อน เราจะเข้ามาที่หุ่นอีก ก็เป็นกล่องเลขนะครับเปิดเลยแล้วกันปั๊บโอ้โหเฮียเลข4แค่ motherfucker โอ้โหอะไรวะ คุณผู้ชมครับผมนี่ดวง แบบ เซ็งจัด นะคุณผู้ชมเอ้ย ได้อะไรมาเมื่อกี้เหมือนแบบเป็นของสัตว์ขี่หนึ่งอันแล้วก็อันนี้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เอาไว้วาไรตี้อ่ะนะครับผมวาไรตี้ แล้วก็เป็นน้ำยาไว้เอ้ย มันเป็นน้ำยาสีไอ้ฟ้าๆเหมือนกับเอาไว้ แค่ บริจาคกิวนะครับอันเนี้ยนะประมาณอันนี้หรือเปล่าที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ดูไม่ทันเพื่อนๆลองย้อนคลิปดูนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆแค่นี้แหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะใครที่ไม่รู้ผมก็เอามาบอกให้แล้วก็ นั่นแหละนะครับถ้าได้ติดตามผมก็ผมมีอะไรผมก็จะมาลงให้มีอะไรก็นั่นแหละเนาะจะสอนด่านอะไรก็ว่ากันไปอะไรกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Where are you?